สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการใช้รีโมทนะครับ นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่น GRAND FIRANNO ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมานะครับมาติดที่ร้านวุฒิสตันนะครับ รีวิวกันขโมยนะครับเป็นกุญแจตัว one way นะครับเป็นสแตนเลสสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับกดล็อกหนึ่งครั้งนะครับยืนยันการล็อกนะครับ เมื่อมีใครมาเล่นรถครั้งแรกนะครับ มันจะเตือนก่อนนะครับว่ารถคันนี้ติดกันขโมยนะครับอย่ามายุ่งนะครับแต่ถ้ามีใครยังมาเล่นต่อนะครับ ถ้าเราอยู่ก็กดปลดล็อกนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ภายในสิบห้าหรือสามสิบวิมันก็จะดับไปของมันเองนะครับแต่ถ้ามีใครยังมาเล่นต่อมายุ่งต่อมันก็จะดังขึ้นมาอีกนะครับสามสิบวิแล้วมันก็จะดับไปจนกว่าคนจะเลิกยุ่งกับมันนะครับมันถึงจะดับไปเองนะครับโดยอัตโนมัตินะครับส่วนตัวปลดล็อกนี่คือพอเราปลดล็อกปุ๊บนี่มันจะเหมือน เอากันขโมยออกจากตัวรถไปเลยนะครับมันจะไม่ป้องกันอะไรรถก็จะสามารถใช้ได้ปกติใช้กุญแจเสียบเปิดสวิตช์สตาร์ทรถได้ปกตินะครับ กรณีการล็อกเสียงนะครับคือตัวนี้นะครับเวลาเราไปอยู่ในโรงพยาบาลหรือที่เขาห้ามใช้เสียงนะครับเราก็ กดตัวระฆังนะครับหนึ่งครั้งเพื่อล็อกเสียงนะครับมันจะไม่มีสัญญาณเตือนนะครับมันจะมีแต่ไฟเห็นไหมครับ กดครั้งเล่นครั้งที่สองนะฮะหรือใครมาขยับรถเรานะครับมันก็จะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเสียงสัญญาณ ออกมาเตือนว่า เป็นเสียงรบกวนนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวปิดเสียงแต่กรณีตัวนี้ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับยังป้องกันอยู่นะครับถ้ามีใครใช้กุญแจผีหรือตัวทีหรืออะไรก็ช่างนะครับมาแทงกุญแจตรงนี้นะครับ แล้วก็พังนะครับอันนี้สมมติเป็นกุญแจของที่มาจากตัวรถเลยนะครับยังไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับถ้าเปิด on ขึ้นมานะครับ มันจะตัดระบบการขโมยมาเป็น ระบบเสียงนะครับก็ต้องรอประมาณสัก สิบห้าวินะครับแล้วมันจะดีดมาเป็นระบบเสียงเองอัตโนมัตินะครับเพราะว่าระบบการล็อกเสียงเนี่ยมันจะคำนวณก่อนสิบห้าวินะครับ พอถึงสิบห้าวิปุ๊บมันก็จะดีดมาเป็นระบบเสียงทันทีนะครับ เห็นไหมครับ พอมันคำนวณได้ครบนะครับมันก็จะดีดขึ้นมา ถึงจะถอดกุญแจออกนะครับ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่านี่มันเป็นการแทงกุญแจแล้วเป็นการขโมยแล้วนะครับ มันจะร้องไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ อ่าแล้วเราก็สามารถปิด ปลดล็อกนะครับพอเราปลดล็อกปุ๊บ ก็เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ท ได้ปกติเห็นไหมครับก็สามารถสตาร์ทได้ถ้าเราจะสามารถดับก็ดับที่ตัวกุญแจได้นะฮะที่รีโมทได้นะครับกดหนึ่งครั้งรถก็ดับนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการล็อกเสียงนะครับหนึ่งครั้ง อ่า อ่าเดี๋ยวกันนะครับ เมื่อกี้ผมเปิด on มาอยู่เป็นการล็อกเสียงหนึ่งครั้งถ้ามีใครมาเล่นรถครั้งแรก มันจะเตือนอย่างนี้นะครับแล้วครั้งที่สองมันก็จะเตือนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีใครใช้กุญแจผีนะครับมาแทงเบ้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกุญแจของมันเองนะครับเปิดขึ้นมาครับเห็นไหมครับ มันจะตัดระบบแล้วไม่สามารถสตาร์ทรถได้เลยครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้จนกว่าจะปิดที่ตัวรีโมท อ่าเห็นไหมครับพอปิดที่ตัวรีโมทปุ๊บมันก็ สามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็กรณีที่เวลาเราลืมล็อกรถนะครับ กรณีเราลืมล็อกรถ มีโจรใช้กุญแจผีมาแทง เปิดพังกุญแจเรานะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์สตาร์ทรถ ขี่ไปนะครับ เราเห็นในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เราสามารถกดตัวบนนี้ได้นะครับ ตัวล็อกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรถก็จะดับสัญญาณการขโมยก็จะร้องทันที แล้วรถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดต่อไปได้นะครับ มันจะตัดระบบทันทีเลยครับ พอเรากดปลดล็อกเห็นไหมครับ หน้าปัดมันก็จะกลับดีดกลับมาเป็นระบบปกตินะครับ เพื่อใช้งานได้ปกตินะครับ รถก็สามารถสตาร์ทแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็รถคันนี้ก็สามารถใช้สตาร์ทที่ตัวรีโมทได้ในระยะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเหมือนกันนะครับ กดตัวรูปสายฟ้านะครับสองครั้ง หนึ่ง สอง ก็สามารถสตาร์ทได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ แล้วสามารถดับได้ที่ตัวรีโมทนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ